เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับตอนนี้เรามาอยู่เกมว่ะเกมใหม่ชื่อเกมว่า Disney Speedstorm นะฮะ เป็นเกม Racing น่ารักน่ารักนะครับผม เพิ่งเปิดให้เล่นฟรีนะทุกแพลตฟอร์มเลยมั้งมีทั้ง Steam แล้วก็ PlayStation ด้วยนะครับไม่รู้ Xbox มีหรือเปล่าต้องไปดูนะว้าว โอ้ Speedstorm โอ้
That's right.
มา
Mickey Mouse is in the house.
อ๋อตอนนี้เราเป็นมิกกี้เมาส์กันแล้วนะครับผม มันต้องโหมดเชี่ยวชาญสิวะ เล่น Gran Turismo มาก็ อ้าว ทำไมขยับด้วยอนาล็อกอะ
What?
What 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 the เอ้ย drift เหรอ เอ้ยเฮ้ย อ้าไปเลยมิกกี้เมาส์ อ๋อทางนี้ทางลัดหรือเปล่า ไม่รู้ อย่าลืม drift ด้วย ว้าว เจ๋งเลย เอา อ้าวทำไมมัน อ๋อนายตัดมาแล้ว พุ่งไปเลยวู้ฮู้ เหยียบ boost ไปอีกทีนึงเหยียบ boost เหยียบโดด มาเจอใครอ่ะ อ๋อมี skill ให้ใช้ดุม รอบสุดท้ายแล้วพวกเรา อ๋อมิกกี้เมาส์ อ๋อนี่ skill อะไรนะระเบิดไปเลยปุ้ม สวยอ๋อฮะ drift ไปก่อนเลยวู้ฮู้ วู้ มากันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรา drift ข้างบนนี้ใช่ไหม โอเค ใครแซงเราหยิบระเบิด จะ boost ไปก่อนเลยวู้ฮู้ เราที่หนึ่งไปแล้ว ยาฮู
That was amazing.
มิกกี้เมาส์ ชโยสิ่งที่ดีมากครับ ข้อมูลเอ้ยทักษะของคุณ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคำนวณการแต่งรถต่อไปนะครับวิเศษมากเลยนะครับ เลิกประจนภัยด้วยครับ ต่อไปเลย รางวัลต้อนรับ ได้ไปเลยมิกกี้เมาส์ นักแข่งใหม่ปลดล็อกแล้วด้วยนะ ฮ่ามาแล้ววู้มิกกี้เมาส์
Mickey Mouse,
มิกกี้เมาส์
service.
At your service มาเลย
It's great to be back.
ต้องมาเล่นคนเดียวก่อนสิเนอะ ได้เลยมิกกี้เมาส์ไม่กลัว เราต้องเล่นให้ได้ที่หนึ่งอยู่แล้ว Let's go.
Mickey Mouse, at your service. Yeah!
Yeah ฮ่าไปเลยมิกกี้เมาส์
Anyone want some Herculade for the road?
เอ้ยนั่นมัน
This is gonna be a great race.
แฟนเฮอร์คิวลิสนี่หว่าชื่ออะไรจำไม่ได้ มา มิกกี้เมาส์เอาจริงแล้ว มิกกี้เมาส์ boost ไป เขาไปไหนกันอ้าว เขาขึ้นรางนั้น แต่เราไม่กลัว เรามี ระเบิดไปเลยไม่โดนใครด้วยฮ่า สุดยอดแต่การขึ้นไปที่หนึ่งนั้น อาจทำให้เรา โดน boost ไปเลยฮ่าฮ่า ไอ้พวกนี้ เรามีมูด สุดยอด ตั้งโล่ไว้ก่อนฮ่าฮ่า บูทวิก ขึ้นรางขึ้นรางขึ้นรางขึ้นด้วย เฮ้ยไอโดนันดัก ขึ้นรางขึ้นรางโอเค เฮ้ยมันยิงมันยิง อ้าว ปาดาวกระจายใส่ใครไม่รู้ วู้ฮู้ ตั้งโล่ไว้ก่อนตั้งโล่ เย่เป็นไง สบายสบายอันนี้ อาชีพเม้นเก็บหมดอะไรนะกล่องรางวัลงั้นเหรอมันเป็นของคุณแล้ว ด้วยความยินดีนะครับ คุยกับใครอะ รับเลย อ้อ ชุดของหัวหน้าวง สีส้มเงาวัด อ๋อมันคืออะไรเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าอ๋อดานโจรสลัด
Mickey Mouse, at your service.
มิกกี้เมาส์ at your service อ๋อปรับแต่งตรงนี้นี่เอง ชุดหัวหน้าวงไปเลยฮ่า รถ โอ้ตัวถัง สีส้ม มีอะไรใช้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ สี ส้มทั้งคัน เพื่ออะไร ฮ่าฮ่า รับอะไรแต่ง รับไม่ได้มันล็อกอยู่ ไปเลยพวกเรา มิกกี้เมาส์
Woohoo! Let's go!
Feel like surrendering early?
I'll see you at the finish line real soon. <laughs>
พวกนายจะชนะเราได้ไง เราคือเจ้าของดิสนีย์
Oh, come on.
ฮ่าฮ่ามิกกี้ เมาส์ ขว้างดาวกระจายไปเลยไม่โดนใครด้วย แจ่มจริงๆ boost speed โอ้ ตั้งโล่ไว้ก่อนเผื่อโดน สิ่งกีดขวางเต็มไปหมดแต่เราก็ เอาอยู่หรือเปล่า เฮ้ย โดนนะเราอ่ะโดนนะ อ๋อ ไปเลย ไปอีก เยี่ยมโคตรเฮ้ยอะไรอะไร ขอขึ้นก่อนแล้วนะ อ๋อ โอ้ยอย่าทำอย่างนี้กับเรา เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เฮ้ยมีคนยิงมาไม่ดีไม่ดีแล้ววันนี้ ไปก่อนแล้วนะเอามีคนขึ้นรางเราอยู่ที่3ทุกคน เราบูทไปก่อนเลยวู้ฮู้ รอบสุดท้ายแล้วแต่ยังที่3อยู่ไม่เป็นไร บูทไปอีกบูทไปอีกบูทไปอีกอ้าวชนใครอย่าชนขอร้องฮ่อ ทางลัด ทางลัดเฮ้ยอย่ามาชนเรา ไม่ดีนะอันนี้ไม่ดีแล้ว ฟ้าผ่าไปเลย วู้ฮู้ โอ้ย ดาวกระจาย ไม่โดนด้วยนะ
Gotcha!
มาแล้ววู้ฮู้ เราจะทำได้ไหม
Come on now.
เราจะทำได้หรือเปล่า มีคนโอ้ย มันยังมา มันยิงอะไรห้ามยิง เราไปที่หนึ่งก่อนนะทุกคนโอ้โห
I knew I could do it.
สุดยอดไปเลยไหมล่ะ มิกกี้เมาส์ อ้อมีเมาคลี ฮะ อ๋ออลิซาเบธสวอนฮะ achievement ครบหมด สุดยอด รับเลยได้ปีกสปอยเลอร์มาแต่งรถ อยากเอา ฮะ ส้มทั้งคันไม่น่าดีนะขอเปลี่ยนสีละกัน ก็เหลืองอยู่ดีอะไรวะ
Hooray!
ดิฟ ได้เลยเดี๋ยวเจอนักดริฟ
I will win this!
อลิซาเบธสวอนโอ้ย
Hot diggity dog! I'm excited!
เรามาแล้ว
Uh-huh.
อ๋อมันเราจะออกตัวปิดนะ ไม่เป็นไร เจอ โอ้ยไม่โดนใครเลยแย่จัง
Oh no!
โอ้ย โอ้ย มึน มึน เองทำอย่างนี้กับเราได้ยังไง ไม่ค่อยน่ารักเอาซะเลยเนาะ บูดไปแล้ว โจร ดิฟ โอ้ยมาตัดหน้าเราได้ยังไงกัน ไม่สวยนี่ไม่สวย มา นี่ใครดูด้วย นี่ใครดูด้วย ไม่ต้องมีหรอกดงดริฟ เราต้องมีนะ เอาดาวกระจายไปกิน โอ้ยไม่โดนเหรอไม่เป็นไร ตั้งโล่ก่อนอ๋อมีคนโดนดาวกระจายเราด้วยทุกคนฮ่าฮ่า ฮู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  ไปเลยเก็บของ ตั้งโล่ อย่ามาทำเราเอ้าเรากดเบรก ชิปไก่แล้ว
You got it!
โอ้เก็บของสวยสวยงามวันนี้สวยเลย ดาวกระจายไม่โดนใครนะยังไม่โดนใคร แต่ไม่เป็นไร เราไปอยู่เราไปอยู่ อ้าวมีคนดูดเหรอ ฮึบวู้ฮู้
All right!
มาใครอยากแซงหน้าเราเตรียมโดนระเบิดได้เลย ฮิฮิ นั่นใคร
Yep.
นั่นใคร อย่านะน้องอย่านะน้อง เราไม่ดิฟหรอก จะบอกให้เพราะเรา ชนะยังไงล่ะ
Hey!
อ๋อนั่นมันบาลู บาลูลูกหมาป่าไม่ใช่นั่นมันเมาคีอะไรวะ อ๋อรับของก่อน รับของรับของ เฮ้ยสีขาว จอเงิน เครื่องดื่มชูกำลังอัปเกรดได้เลย
Oh, gee.
ฮึบ โอเคตอนนี้เราเลเวล2แล้วนะครับ
<laughs> Whoopee!
Time to show 'em what I got.
I've read about this vehicle. Hot diggity dog! I'm excited!
มา
Whoa!
กับศัตรู มากมาย
Oh, I'm all in.
เอาระเบิดไป
No way. Terrible.
อย่ามาครับน้องได้โปรดเดี๋ยวเจอดาวกระจายนะเราอะ
Precisely. You got it.
นี่ไง ดาวกระจายไปเลย
Well,
โอ้
Oh no!
เฮ้ยอะไรของพวกเองเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเอา ดาวกระจายไปเลยโดน
Oh yeah!
วูจูเอา ขอบคุณนะ ใครแซงระวังโดนระเบิดนะครับ แซงระวังโดนระเบิดนะครับ โอ้โหอันนี้มากินนิ่มหรือเปล่าอันเนี้ย
Uh-huh.
สุดแสนจะ เพลิดเพลินพิลาดเอ้ยมาไงอ่ะ มาไงครับเองอ่ะ โอ้ยเอา
What?
What ที่หนึ่งครับผม วู้ฮู้
Oh, I knew I could do it.
เปิดกล่องฟรีครับ เรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร เฮ้ย ม่วงเข้าเส้นชัยเปล่า ม่วงเข้าเส้นชัย ม่วง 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 เออ แต่มีทองปะเมื่อกี้ โอ้โหได้กูฟี่ เดี๋ยวทำไมเสียงเหมือนสกูบี้เลย โอเคครับผม อย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับ เกม Disney Speedstorm นะครับ สนุกมากๆเลย น่าจะมีให้โหลดทั้งใน iOS อะมีแน่นอนนะครับ แต่ว่ามีทั้งใน PC แล้วก็คอนโซลนะครับ เกมนี้นะ ใน iOS ก็มีให้เล่นนะ ไปลองโหลดกันมาดูนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ